จำใจจะต้องลาค่ะ เหลือไว้เพียงแค่ภาพของความทรงจำ โน๊ตอุดมได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจเผยว่า ผมมีโอกาสไปเชียงใหม่ครั้งแรกประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เกิดความหลงใหลในเสน่ห์ของเชียงใหม่ เหมือนกับตกหลุมรัก ทำไมถึงเป็นจังหวัดที่น่ารักขนาดนี้ พยายามไปบ่อยครั้ง ยิ่งไปซ้ำก็ยิ่งรู้สึกว่าตกหลุมรักไปเรื่อยๆ จนถอนตัวไม่ขึ้นเลย อยากไปอยู่ที่นั่น ผมชอบเชียงใหม่ เพราะที่นี่เนี่ยมีธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวหรือถ้าอยากเจอธรรมชาติจังๆเนี่ยก็เชียงดาว จังหวัดนี้เขามีอากาศหนาว มีช่วงฤดูหนาว ถึงแม้บางปีไม่หนาว แต่ช่วงกลางคืนก็ยังมีอากาศที่เย็นสบาย อากาศเหนืออาหารเหนือก็ถูกปาก เพราะว่าผมเนี่ยชอบกินผัก กินน้ำพริก อัธยาศัยของคน จังหวะการพูดของเขา สำเนียงภาษา ผมเนี่ยชอบเมโลดี้แบบนี้ สูงๆ ต่ำๆ ช้าๆ เนิบๆ ที่สำคัญสาวเหนืองดงามสบายตา ในใจผมคิดว่ามันน่าจะมีร้านไอติมในนิมมานบ้าง เพราะว่ากูเนี่ยหากินไอติมผลไม้ที่นี่ไม่ได้เลย นอกจากไอติมป่าตันที่เข็นขายมันไม่ได้จริงๆนะ ก็เลยเอาวะกูรู้อาชีพกูละ กูขายไอติมนี่แหละ กูจะขายไอติมที่เชียงใหม่ มารู้ว่ามีอะไรทำก็มันไม่ใช่ลอยชายไปวันๆ เปิดร้านไอติมแล้วกัน พอมีงานก็ค่อยลงไปกรุงเทพ สาเหตุคือตอนทำเดี่ยวเจ็ด ผมมีหมายักษ์ตัวหนึ่งเป็นฉากหลังบนเวทีครับ หมาตัวนี้เป็นศิลปะแทนความรู้สึกของหมามองเครื่องบิน หมาตัวนี้มันเกิดเป็นแบบว่าในช่วงนั้นเนี่ยตัวผมเองพอจบเดี่ยวเจ็ดจะทิ้งก็เสียดาย ผมเลยเอามันมาตั้งไว้ที่ร้าน แต่ด้วยความที่ขนาดของมันใหญ่โตไม่สามารถขนย้ายได้เลยต้องหั่นแล้วค่อยเอามาประกอบกันใหม่ไว้ที่ร้าน คือผมสารภาพตรงๆว่ากิจการนี้ไม่ก่อให้เกิดความมั่งคั่งหรอก แต่พอมันอยู่ได้ได้กำไรพอมาต่อเติม เปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนระแนงใหม่ ทำแว่นทำผ้าพันคอให้หมาตามเทศกาล เพ้นลายการ์ตูนข้างๆร้าน เพื่อจะลงต้นไม้เปลี่ยนหญ้าปาร์ตี้พนักงาน มีไปเอาติ้งกัน กำไรแจกโบนัสไม่เคยเหลือ ถามว่าหยุดอุดมได้ไหม ไม่มีทางหรอก เรียกได้ว่าขายขาดทุนกันต่อเนื่อง กำไรฮวบๆทุกปี มันเหมือนว่าผมทำร้านนี้เพื่อสานฝันการมีร้านไอติมในสวนครับ เอาความสุข เอาความรื่นรมย์เป็นที่ตั้ง ผมได้ขึ้นไปเจอลูกค้า เจอแฟนเดียว เมื่อไม่มีลูกค้าร้านไอติมก็กลายเป็นสุสานเก้าอี้ เพราะว่าเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีน เกาหลี ยุโรป คนไทยที่เป็นนักท่องเที่ยว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ที่เหลือคือคนในพื้นที่ปิดร้านจะมา สอง ปีแล้ว กำลังจะกลับไปเปิด แต่ก็ต้องปิดซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่นโยบายของเราคือยังจ่ายเงินเดือนพนักงานอยู่ เพราะถ้าไม่มีร้านก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหนเหมือนกัน ทุกร้านก็มีแต่คนเอาออก ไม่มีรับเพิ่ม จะสองปี เราเนี่ยก็ลากก็ถู ถูกังถูกันไปถูกันมา วันนี้ ไอซ์เบอร์รี่การ์เด้นเชียงใหม่ จำเป็นจะต้องปิดตู้ ปิดเตา เก็บกระเป๋าและแยกย้ายไปตามทาง คงเหลือไว้เพียงความทรงจำดีๆที่เรามีต่อกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่เคยให้การสนับสนุนร้านของเรา ขอเป็นกำลังใจให้คุณโน๊ตอุดมด้วยนะคะ สู้ๆต่อไป ชาวเชียงใหม่ยังรอการกลับมาอีกครั้งของร้านไอติมที่สร้างความสุข และเป็นแลนด์มาร์คแห่งเชียงใหม่ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ